ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับ Ice Ice ไอนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป Favorite of the Month อีกแล้วนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือน January เดือนแรกของปี 2017 นั่นเองค่ะ ไอใช้แล้วชอบอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ คืออันนี้เลยค่ะ นี่คือ NARS นะคะ Primer รุ่นใหม่ล่าสุดของเขา
คืออันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปกติไอยังไม่ค่อยใช้ primer นะ แต่ว่าเนี่ยที่หยิบมาใช้เพราะว่าแบบเขาออกมาใหม่แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบหน้าตาแบบน่าดูน่าใช้ดีนะคะ ก็เลยบีบมาใช้ปุ๊บ โอ้โห smooth มากๆจริงๆนะคะ เนื้อมันแบบเนียนนุ่มแบบ smooth มากๆคือพอทาปุ๊บอะหน้ามันจะเหมือนแบบรูขุมขนหายไปแบบละมุนตุ้นขึ้นมามากๆเลย
ไอซ์ปกติไม่ใช้ primer แต่บอกเลยว่าตัวนี้แบบใช้แล้วหลงรักมากๆจริงๆ มันแบบมันใช่อ่ะ
แล้วด้วยความที่เขามี SPF 50 PA บวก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 4บวกอ่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนว่าเขาจะเป็นกันแดดได้เลย คือถ้าเกิดว่าวันไหนเราแบบลืมกันแดดไม่ได้ทากันแดดหรือว่าแบบขี้เกียจไม่อยากให้หน้าหนักมากก็คือ try primer อย่างเงี้ย มันก็มีความรู้สึกได้ว่าแบบมันก็จะอุ่นใจได้ว่ามีการกันแดดไม่มากก็น้อยนะคะ
ชอบค่ะ ชอบที่สุดใน 3 สูตรที่เขาออกมานะคะ สูตรนี้คือแบบได้ใจไปเลยค่ะ ต่อมาคืออันนี้เลย อันนี้นะคะ โอ้โห ให้ดูหน้าตาของมันค่ะ ไอชอบมาก มันคือ cushion ของ CATHY DOLL ค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนไม่ได้ฟังผิดไม่ได้คิดไปเองนะคะ คือไอชอบมากจริงๆ มันคือเนี่ย
AA Matte Powder Cushion Oil Control SPF 50 PA บวกบวกบวก3บวกของ CATHY DOLL นะคะ
มันดีมากเว้ย
ดีขนาดนี้คือแบบเกาหลีอายแน่นอน คือมันดีมาก เหมาะสำหรับประเทศไทยของเรามากๆนะคะ เพราะมันเป็นแบบ matte cushion คือบอกเลยว่ามันแบบ matte มากๆนะคะ คือ oil control แบบไม่เยิ้มไม่วาวไม่เมือกจนเกินไป รับรองรับประกันเลย แล้วคือสีของเขามันคือพอดีกับผิวไอมากอย่างไอนะคะ ไอใช้เบอร์ 23 Natural Beige
ซึ่งมันแบบพอดีเว้ย ไม่มีความหน้าเทาไม่มีความหน้าลอย คืออย่างวันนี้ก็ใช้มาเห็นป่ะ มันก็แบบ เฮ้ย นี่คือตั้งแต่เช้านี่มันกี่โมงกี่ยามมันได้เย็นแล้วอะคือแบบไม่มีความเมือก
อ๋อ แล้วก็ที่ชอบนะคะ นอกจากมันไม่มันเมือกแล้วเนี่ย มันก็ยังปกปิดได้ค่อนข้างดี ไม่ใช่ค่อนข้างดีดิ ดีมาก มันปกปิดแบบแนบสนิทไปเลยนะคะ คือแบบไอ้ว่ามันเป็นอะไรที่ดีอะราคาประมาณ 300 นี้คือแบบถูกถูกด้วยดีด้วยนะคะ ต่อที่อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะคือ CUTE PRESS Bye-bye Oil Natural White Powder
เฮ้ย จะขอบอกว่าอันเนี้ยไอค้นพบตอนที่ถ่ายคลิปค่ะ
ก็คือใช้ถ่ายคลิปแต่งหน้าไปตามปกติใช่ไหมคะ แต่เผอิญว่าวันนั้นน่ะใช้ชีวิตนานมากตั้งแต่เช้ายันค่ำยันดึกนะคะ แล้วปรากฏว่าไปกินข้าวเที่ยงก็แล้ว ถึงเย็นก็แล้วตกดึกก็แล้ว
หน้ามันไม่มันเลยอะงงใจมากเลยก็เลยมาคิดย้อนกลับไป เฮ้ยวันนี้ทาแป้งอะไร
เฮ้ย มันคือ CUTE PRESS อันนี้ แล้วก็อ่านชื่อ Bye Bye Oil
โอ้ มันไม่ไม่ออยจริงๆ คือมันแบบหน้าไม่มันอีกต่อไป หน้ามันจะนวลแบบนวลแบบนวลนวลมากแล้วสำหรับไอ้อะคือมันควบคุมความมันได้แบบสนิทกริบมากๆ
บอกก่อนว่าไอยังไม่ได้เป็นคนที่แบบผิวมันมากนะคะ เป็นคนที่แบบผิวปานกลางค่อนข้างผสม แต่คือพอใช้นี่ปุ๊บอะมันคุมมันได้แบบดีมากเลย แต่ก็อิฟนะคะ เพราะแบบก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนที่แบบหน้ามันมากๆ มันจะคุมมันอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดถามสำหรับไออะมันคุมมันแบบดีมาก แล้วก็มีความแบบนวลเนียนละมุนละไมแบบสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ CUTE PRESS ก็ราคาไม่แพงนะคะ อีกหนึ่งอันคืออันนี้ เลยค่ะนี่นะคะคือ BISOUS BISOUS Miracle Blooming นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยคือเป็นแป้งไม่ผสมรองพื้น เนื้อของเขาจะเป็นสีแบบชมพูชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพัฟมาให้ข้างล่าง คืออันเนี้ยไอชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันซับความมันระหว่างวันได้ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถพกระหว่างวันได้ คือสมมติว่าเราใช้นี้ตอนเช้าใช่ปะคะ แล้วเกิดมันมาระหว่างวันนี้ก็จะใช้ตัวนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับการพกพา เพราะมันเป็นแป้งแบบอัดแข็งไว้แล้ว และแพ็กเกจมันก็ดูดีนึกออกปะ
เปิดมาปุ๊บก็เจอกระจกอันใหญ่ มีแป้งแล้วก็มีแบบพัฟ ซึ่งพัฟของเขาเนี่ยไอก็ชอบเพราะมันเป็นพัฟแบบนิ่มๆละมุนละมุนละนุนละนุนคือแบบภาษาอะไร
เอาเป็นว่ามันนุ่มแล้วก็นวลละมุนว่างั้นเถอะ คือมันแบบดีสามารถซับระหว่างวันได้ชอบนะคะ อันนี้เก็บไว้พกค่ะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าเคยพูดถึงหรือยังนะคะ แต่อยากจะขอบอกค่ะว่ามันแบบดีมากแบบไม่รู้พูดถึงหรือยัง ถ้าเกิดพูดถึงแล้วก็ขอพูดถึงอีกก็แล้วกันนะคะ มันคือนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะคือ Butter Bronzer จาก Physicians Formula นั่นเองค่ะ คือแบบ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด มันดีมาก
สุดๆไปเลย คือแบบเอาใจไปเลย คือแบบชอบมาก ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ
เลยร้องเป็นเพลง
มันเป็น bronzer ที่แบบเนื้อนวลละมุนเข้ากับหน้า สามารถใช้ได้ตั้งแต่ everyday look ไปจนถึงออกงานเลยมันแบบ
เฮ้ย มันเป็น bronzer ที่เนื้อดีมากเว้ยแก คือแบบดีเว้ยแก แบบต้องซื้อเว้ยแก
เนื้อมันนวลมาก มันเป็น bronzer ที่แบบเราทาแล้วมันจะไม่โป๊ะอ่ะ คือเนี่ยคือไอทาใช่ปะมันก็สามารถทาได้เรื่อยๆ คือสีมันดีมาก มันไม่เข้มจนเกินไป ใช่เลยอ่ะ มาถึงงานปากกันบ้างนะคะ จะปากดีได้เนี่ยก็ต้องบำรุงก่อน เดือนนี้ไอใช้อันนี้บ่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือ SOFTNE' by Moomin เป็นลิปมัน Gentle Lip Balm นะคะ มันเป็นลิปมันที่มีความเป็นสีแดงๆนิดนึง ให้ความชุ่มชื้นกับปากแบบเบอร์เต็ม คือแบบชุ่มชื้นเลย นี่เห็นปะ มีความเป็นสีแดงๆนิดนึงแบบนี้
แต่ว่าพอทาบนปากมันจะไม่ได้แบบมีความแดงแป๊ดนะคือมันเป็นลิปมันพอเราแบบเกลี่ยๆปุ๊บอะมันก็จะเป็นสีแบบอ่อนๆ
ซึ่งอันนี้เนี่ยในวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าเป็นวันที่เราแบบสบายๆตื่นเช้ามาไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมาะกับวันอย่างนั้นมากเว้ยมันทำให้หน้าของเราไม่ดูแบบแต่งหน้าจัดจนเกินไป แต่ก็ยังคงมีสีที่ปากอยู่ไม่ได้ว่าซีดเผือดจนกลายเป็นผีดิบอะไรอย่างงี้นะคะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะ จุดที่ทำให้ชอบมันมากที่สุดเลยคือกลิ่นและรสของมัน
ฟังไม่ผิดค่ะ รสของมัน มันเป็นลิปที่มีรสชาติหวานคือแบบ มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบใช่หรือไม่ สามารถกินได้เลยอ่ะเนี่ย อร่อย <laughs> คือแบบอร่อย
มันเป็นลิปมันที่มีรสชาติอร่อย สาบานว่าลองซื้อกินได้เลย แต่ว่าอย่าให้ลูกเด็กเล็กแดงกินนะคะ เพราะว่านางจะต้องติดใจแน่ๆ คือมันอร่อยมาก มันเป็นแบบมีความหวานๆ แล้วก็มีกลิ่นเชอร์รี่ มันอร่อยมากๆจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ไอก็เลยทามันเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน ทาก่อนทาลิปสีจริงๆของเรานะคะ มันแบบ work มากค่ะ ต่อด้วยอันนี้นะคะ นี่คือ Tint Glass เจ้าหญิงจาก The Face Shop มันดีเวอร์มากๆค่ะ
ก็คือมันเป็น tint ที่มีความเหมือน gloss คือเหมือนเอา tint กับ gloss มาบวกกันกลายเป็น tint glass
มันดีมาก เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ปากของเราแห้งอีกต่อไป แล้วคือพอทาเป็นปากปุ๊บอะมันจะให้ความติดเข้มแบบ tint แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นแบบ gloss
แต่ว่าก็ไม่เหนียวเหมือน gloss คือแบบอธิบายยากมากคือไอชอบมากจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ
ซึ่งไออะชอบสองสีนี้เป็นพิเศษ จริงๆเขาจะมีสีแดงด้วย แต่รู้สึกว่าซินเดอเรลล่าสีส้มมันนี่ก็ส้ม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 ได้ใจมากๆ คือแบบส้มสวยมากๆจริงๆค่ะ ตอนไหนก็จะมีคนถามว่า เฮ้ยสีอะไร คือมันสีส้มที่แบบ สวยมากจริงๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ Snow White ก็สีสวยไม่แพ้กันไอจะไว้ใช้วันที่ทาปากสีชมพู ซึ่งมันเป็นสีชมพูที่แบบเอ้ยสวยอะไม่ตอแหลจนเกินไปแล้วโอเคอะค่ะ
ชอบชอบมาก แล้วก็แน่ใจว่าทุกคนน่าจะชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ นี่เคย pre-order มาจากร้าน The Monday Shop แต่ว่าอีกสักพักนึง The Face Shop ก็อาจจะเอาเข้าไทยมานะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ คือถ้าเกิดหาซื้อมันได้นะคะ มันแบบดีมากจริง
มาถึงงานตากันบ้างนะคะ นี่ตาของไอที่มีความวิงวาวสกาวใจเบอร์นี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ มันคือ Touch in Sol อันนี้นั่นเองนะคะ
คือจริงๆไอ้ได้มาทุกสีเลย แต่ว่าสีที่ชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือ
สีเบอร์1ชื่อสีว่า Margaret นะคะ เป็นสีที่แบบสวยมาก เป็นสีแบบอมส้มๆหน่อย คือประกายตรงนี้คือเป็นสีส้มตรงนั้นนั่นเองนะคะ คือแบบไม่ว่าจะไปงานไหนเจอผู้คนที่ไหนทุกคนก็จะถามว่าแบบเฮ้ยไอตาวิงมากใช้อะไรอะแกรนครั้งที่มีคนถามอะก็คือใช้ Touch in Sol เพราะมันแบบมีความแบบ
มันวาบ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 สะท้อนแสงแบบวาบวาบมากๆเลยนะคะ
ฝั่งแรกคือเป็นเนื้อครีมเอาไว้ทาเป็น base ก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นฟอยล์คือมันจะแบบปืดปืด glitter วิงวาว metallic คือแบบที่สุดของที่สุดอันนี้คือแบบใครชอบตาวาว ต้องมีต้องโดนและไอ้ว่าสีเนี้ยสวยมากที่สุดแล้วนะคะ ถ้ามีเพื่อนที่อยากได้ก็ซื้อมาแล้วก็เอาตักแบ่งใส่กระปุกอะไรอย่างงี้กันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันแบบใช้ที่ละนิดเดียวมากแล้วมันก็เยอะมากด้วยนะคะ นี่คือจะกระซิบทำไมใช่ปะ <laughs> อีกอย่างคือ ETUDE นะคะ blending pencil แบบนี้เลย นี่เคยซื้อมาตอนที่มันเป็นคอลเลกชันของ My Little Nut นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันดีเว้ย ไอชอบ 2 สีเลย คือสี 27 กับ 28 คือเลือกไม่ได้ว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน 27 จะอ่อนกว่า 28 จะเข้มกว่า ไอชอบมันมาเขียนตาข้างล่างตรงเนี้ยค่ะ
ว่าแล้วก็เขียนเลยนะคะเนี่ยจะเขียนใต้ตาตรงนี้ทำให้มันดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้น คือเราอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้แบบสีดำแบบดำปึกอ่ะนึกออกปะก็ใช้สีมันแบบมีความน้ำตาลน้ำตาลประกายประกายหน่อยก็ทำให้หน้าเนี้ยไม่ดุมากจนเกินไป หรือว่าเอามาเขียนตรงตาข้างบนตรงนี้แบบเป็นอายไลเนอร์ฟาบนึงอะไรเงี้ยฟาบนึงสำหรับวันที่เราขี้เกียจแต่งหน้าก็คือ work มากนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้บ่อย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบใช้ง่ายดี สามารถเขียนปั๊บเดียวก็คือจบเลย ก็เลยคิดว่าแบบเนี่ยแหละฉันชอบฉันชอบ สุดท้ายคือนี่เลยค่ะ นี่คือ K Palette Eyebrow Liquid นะคะ อันนี้เนี่ยคือเป็นที่เขียนคิ้วแบบ Liquid
ซึ่งไอชอบมาก อันนี้เป็นคอลเลกชันเจ้าหญิงนะ อันนี้คือตัว Rapunzel
สีของเขาก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนไม่เข้มมาก แต่ก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไป เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลกลางๆนะคะ เราก็แค่มาเขียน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 ตรงนี้ที่คิ้วใช่ไหมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เป็นหัวฟองน้ำแบบนี้นะคะ เอามา blend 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 เราก็จะได้คิ้วที่แบบเฮ้ยอยู่ๆก็สวยสวยได้ไงก็ไม่รู้นะคะ มันแบบใช้แค่สองอันเนี้ยคือจบ สามารถแบบ blend หัวคิ้วได้แบบเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วสีสันมันก็พอดีพอดีอ่ะ ต้องเป็นสีนี้ด้วยนะ สีน้องราพันเซลนะ เข้ากับหน้าไอมากคือแบบชอบมากเลยอะค่ะ หมดแล้วค่ะ นี่ก็คือของที่ชอบทั้งหมดทั้งมวลในเดือน January เดือนมกราคมนั่นเองนะคะ
ก็ใครชอบตัวไหนเล็งตัวไหนไว้เนี่ยก็ลองดูไว้เป็นไอเดียนะคะว่าไอรู้สึกยังไงกับมัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าไม่มีอันไหนเป็นสปอนเซอร์นะคะ บางอันก็ได้มาจากแบรนด์บางอันก็ซื้อมาใช้เองแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คือชอบเองล้วนๆนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกัน ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอนี้เช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดชอบเองก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย